กับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณ วิหารนะฮะของพระประธานวัดมหาธาตุนะครับ ผมที่อุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดสุโขทัยครับ ก็ข้างบนนี้นะครับเราขึ้นมากราบไหว้นะครับ จุดธูปไหว้ องค์พระประธานได้นะครับ แล้วก็นี่เป็น บริเวณบรรยากาศนะครับทิวทัศน์รอบๆวัดมหาธาตุนะครับ ข้างบนนี้มีอยู่หลายวัดนะครับผม ก็สำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์แล้วก็ หรือผู้ที่นะครับ ผมว่าคนไทยน่าจะมาเที่ยวนะครับ ที่นี่ครับจังหวัดสุโขทัยอย่างน้อยคือได้มา ศึกษานะครับ เยี่ยมชมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ สุโขทัยครับผมของเมืองไทยนะครับ น่าสนใจทีเดียวครับ นะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่นะครับ เวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเขาจะมีให้เช่าอุปกรณ์นะครับ ก็คือเราสามารถฟังคำบรรยายได้นะครับ ก็ผมว่าถ้าได้ตรงนั้นด้วยก็น่าจะทำให้เรา เข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับผม เกี่ยวกับสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่นี่นะครับ ก็ติดต่อที่ จุด ขายตั๋วนะครับ ด้านหน้าได้เลย อันนี้ก็เป็นเสา วิหารเก่านะครับผมสูงมากครับ แล้วก็ดูจากเนื้อ เนี่ยครับ เนื้อหินที่เอามาประกอบเสานี่เป็นศิลาแลงนะครับ ผมเป็น หินนะครับ แล้วก็มา กลึงให้กลมนะครับผม ไม่ได้ใช้ก้อนอิฐนะครับอันนี้เป็นหิน ศิลาแลงนะครับ แข็งมากครับ ครับวันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะครับ